เค้กโกโก้จิ้มซอสโกโก้เมนูโปรดของเด็กๆที่บ้านเลยค่ะ สูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มเด้งนะคะ ซอสโกโก้เข้มข้นค่ะ หวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ ไปลงมือทำกันค่ะ แป้งสาลีบัวแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงโกโก้ สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ผงฟู เจ็ด กรัม เกลือป่น สอง กรัม คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สาม สามฟอง นมสดจืด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร น้ำมันรำข้าว ห้าสิบ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ขนาดพิมพ์กระดาษของเบลคูเบอร์ สามสองหนึ่งเจ็ด ใส่ขนมลงไปให้เกือบเต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมนึ่งกันค่ะ น้ำสำหรับนึ่งใส่ สองถึงสาม ข้อนิ้ว น้ำนึ่งตั้งไว้ให้เดือดจัดๆก่อนนำขนมขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟกลางนะคะ สิบสาม นาทีค่ะ ระหว่างรอเค้กก็ไปทำซอสกัน น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ผงโกโก้ ยี่สิบห้า กรัม แป้งข้าวโพด ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็นมโรงเรียนค่ะ สี่ร้อย มิลลิลิตร ใช้เป็นนมสดจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เบลมีนมโรงเรียนอยู่ก็ใช้นมโรงเรียนค่ะ แบ่งใส่เล็กน้อยก่อนผสมให้เข้ากัน เข้ากันแล้วก็เททั้งหมดลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วเปิดเตาได้เลยนะ เราจะกวนเขาไฟอ่อนค่อนไปกลางค่ะ เขาจะเป็นฟองแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ พอเนื้อเขาเริ่มใช้ได้เริ่มสุกฟองเขาก็จะเริ่มหายไปค่ะ ถ้าฟองของเขาเริ่มหายไปหมดแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะ ปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดเตาแล้วใส่เนยเค็มค่ะ สามสิบ กรัม คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนได้เลย ไปดูเค้กของเรากันค่ะ เค้กของเราก็สุกเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครอยากให้เนื้อนุ่มฟูมากกว่านี้นะ ให้นึ่งเป็นไฟแรงเลยนะคะ ของเบลเนี่ยอยากให้เนื้อเขาแน่นๆหน่อยค่ะ เวลาจิ้มเนี่ยเขาจะได้ไม่หลุดนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ